เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผม วันนี้จะมาบอกวิธีการหาเซต295 แล้วก็บอสดันหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็สาเหตุที่ช่วงนี้คนเลิกกันเยอะเพราะอะไร เพื่อนๆลองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเร็ว หรือว่าเป็นเพราะว่า Ragnarok M Classic เปิดปะหรือว่าเกมมันหมดแฟง passion จะเล่นจริงๆแล้วจริงๆตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ หรือว่าเพื่อนๆเล่นกันมา 3 เดือนแล้วเบื่อก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อยว่าข้อเสียเกมนี้มันมีอะไรบ้างทำไมคนถึงเลิกกันตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้จบเป็นส่วนเรื่องแรกนะครับ ต่อไปทำเซต295 จากไหน ก็หาจากด้านพี่หมาป่านั่นเองนะครับ สุดคิ้วของเราเองหอคอยแผดเอาแห่งนิรันดร์นะครับ ก็จะมีในส่วนนี่เศษหินนะครับ ส่งมาให้ทำนะครับ เอ้ยไม่ได้บอกว่าส่งมาให้ทำต้องฆ่ามันก่อนนะ <laughs> มันไม่ได้แบบให้มาฟรีๆนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้หินมาเราก็กดอัพเลยครับแวบมาที่นี่เลย เห็นปะจากเซต255 ก็จะกลายเป็น 295 นะครับ กดทำเลย มันจะทำเป็น step ไปเรื่อยๆอ่ะ255 295 แล้วก็2 295 ม่วงก่อนแล้วก็เป็นทองนะครับ อ้าวเวนกูเริ่มกดใส่ วับนี่พลังขึ้นโอ้มี2.5 ล้านแล้วเหรอเนี่ย นี่กดสร้างได้เลยครับ ก็ทำใส่ครบเซตนี่เห็นปะมี235นะครับ ชวบใส่เลยแล้วก็ขึ้นอัพอีกขั้นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับวับ เป็น295แล้วเวิร์บโอ้โหเราใส่เซตสุดหล่อเลยครับตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะ แข็งแกร่งแล้วเราก็เอาหินมาอัพต่อให้ขั้นตันแค่นี้ก็จบสำหรับ patch นี้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ยังมีคนเล่นเยอะอยู่ไหมมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อย เดี๋ยวนี้หมีลงแล็กเยอะกว่าเพราะว่าโอ้โหหมีลงแล็กคลิปหนึ่งคนดูเป็นหมื่นอะ Go Go Muffin คน <laughs> ลงไปคนอย่างมากก็1,000เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต่างกันละตอนนี้นะแต่ว่าหมีก็ถ้ายังมีคนเล่นอยู่หมีก็ลงเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้นะครับ ยังไงใครเล่นอยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วจะได้รู้อ๋อทุกคนยังรัก Go Go Muffin กันอยู่นะครับหรือว่าไปรักแน็กหน้าล็อกกันหมดแล้วเขา status ตอนนี้หมีเป็นไงบ้างนี่ คี เอาก็เอาแบบเข้าใจง่ายก็ควรจะเอาคี50ทักษะ50ขึ้นไป speed 40ขึ้นไปแล้วก็คี damage ที่320ขึ้นไปแค่นี้ก็โคตรเก่งแล้วครับแค่นั้นเองจบ ปังแมนหมีก็เหมือนเดิมเลยตอนนี้กำลังอัพไอ้นี่อยู่แต่ยังไม่ตันนะครับเพิ่ง4ใกล้แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็5ก็จบแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคลาสต่อไปเป็นเงาหมีก็จบแล้ว อันนี้หมีเปิดของให้หมีดูเนาะ เผื่อใคร อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่มีไอ้นี่น้ำยาล้าง ส่วนใหญ่นี่ก็ปลดประมาณ6ทุกชิ้นนะประมาณนี้นะครับ เอาแค่โบนัสเซตนะครับ ประมาณนี้ เมโลมอน เมโลมอนมีใส่ตามนี้ครับ เนี่ยจะ40หมดแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เนี่ย37ขาดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอัพต่อแล้วกัน แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการลงดันหมาป่าพี่หมาป่าบาฮูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ ไม่หมีไปลงแล้วหมีว่ามันไม่ยากนะ คือเนี่ย เวลามันใช้ตาสลักความมืดก็ให้พาชำระครับ ระบำแห่งความมืดลด damage ก็คือแทงอ่ะก็สร้างโล่ไปแค่นั้นเอง ปิดกั้นท้องฟ้าขึ้นที่ก็หลบครับ มันจะเป็นดาวตกเลื่อนลงมาก็พยายามหลบ เก็บเกี่ยวแห่งความมืด หลังจากกองท่องเป็น3วิ อันนี้คือขัดจังหวะ อันนี้หมีแนะนำว่าตัว damage ควรจะมีขัดจังหวะเป็นหนึ่ง อันนี้หมีก็จะเข้าไปขัดจังหวะ แต่ถ้าเกิดสมมติ damage ในปาร์ตี้แรงมาก อย่างเช่นมีคน2ล้าน5สัก2คนขึ้นไป บอสก็ยังไม่ได้ใช้ตายก่อนนะ น้ำเป็นความมืดอันนี้เคลื่อนที่หลบครับ แค่นั้นเองหลักๆมีแค่นี้บอสมันจะมี2หลอดนะครับ อันนี้เหมือนกันเลย มันจะมีดาบทำลายล้างอันนี้โดนนะครับ เหมือนมันโดนทั้งจออ่ะ ก็คือเป็นการแบ่ง damage นะครับ ฟื้นฟูเกิน เอ๊ะแต่ว่าไอ้ดาบทำลายล้างนี่หมีไม่แน่ใจนะที่มันขึ้นเป็นแดงๆบนหัวป่ะ แล้วเราต้องไปอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เขาไปยิงบอส บอสมันแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วอะ แบ่งเป็น2ส่วน อ่ะหลักๆก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับ แบตหมีจะหมดแล้ว
เรามาดูในส่วนการเล่นน้องหมามาหมาสี่ขานะครับ เริ่มมาก็ยิงปกติเลย พอยิงไปสักพักนึงเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นหลอด สีรุ้งมาเพื่อนๆก็กด stun เอาตัว stun มาตัวเดียวพอครับ แต่เนื่องจากว่าตี้ที่หมีเล่นนี่รู้สึกว่ามีคนนึงพลังเขา2แสนละ2.3 ล้านนะมี2ล้านมันก็เลยเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาดาบผ่าโลกแล้วครับ เท่มากนะท่านี้โอ้ยังกับครัวบาร่าเลยนะ ครัวบาร่าเรื่องอะไรนั่นอะไรนะ ยูยูฮากุโชคนเก่งฟ้าประทานถ้าเพื่อนๆรู้จักนี่ดัก
แล้วเราก็ damage ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆ damage เร็ว มันก็จะไม่ได้ไล่ท่าใหญ่นะ ถ้ามันไล่ท่าใหญ่เราก็ stun ทีหนึ่งครับ ส่วนพระก็เดี๋ยวมันจะเป็น เนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ท่าเนี่ยครับเนี่ยฝนดาวตกตรงเนี้ยให้พระฮิวใหญ่แค่นั้นเองครับ จบแล้ว บอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วเวลามันใช้ท่าดาบฟันก็เราก็หลบซะหน่อยครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านบอสที่ยากๆมาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับโอ้ยอย่าทำผม หมีลงไป5รอบก็ง่ายทุกรอบเลยนะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ แล้วนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงว่าเฮ้ยทำไมวันนี้คนเดี๋ยวนี้ช่วงนี้คนเลิก Go Go Muffin ไปหรือว่าเกมมันมีอยู่แค่นี้จริงๆลงดันลงอะไรคนก็เบื่อนะครับ หรือว่าแบบไปเล่น Ragnarok M Classic ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วเพื่อนๆที่ยังเล่นอยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยเร็วดูซิดูขอเช็คจำนวนหน่อยคนยังเล่นเยอะอยู่หรือเปล่านะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ